ไม่ได้
อืมเพราะเห็นบอกว่ารับเป็นเงินสด
ครับ
อืม
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาที่จะเซ็นเบิกจ่ายอะไรอ่ะ
มีอำนาจฝั่งกรรมการด้วย
ใช่ไงพูดผิดตรงไหนอ่ะ
เอาแล้วรอบนี้แปลว่าอะไรถ้าเกิด
มันจะผิดตรงนี้แหละ
เออต้องมีกรรมการรับรู้เวลามีเงินเข้าเงินออกไอ้เข้าอะรู้ออกก็ต้องรู้นั่นแปลว่าแย้มอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหม
แล้วมันโอนตรงไปที่บัญชีของอดีตเจ้าคุณเลยนะ
รู้
ขนลุกสิฮะเตรียมทนายไว้ดีๆเพราะงานนี้กองปราบเขาเอาราบคาบแน่นอน
เออแล้วเขามีหลักฐานหมดและอย่างที่พี่ต้นบอกไปเส้นทางการเงินมันตรวจสอบได้หมดนะครับไม่ใช่เฉพาะเงินที่โอนจากวัดไร่ขิงเข้าสู่บัญชีส่วนตัวแต่ว่าเห็นว่าไปยืมพระเพื่อนจากวัดอื่นมาด้วยนี่ไอ้เงินของพระเพื่อนที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของแย้มเนี่ยก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกัน
อย่าให้มันเงียบนะ
อืม
เอาเลย
ศีลห้า
เอา
ภูมิใจอ่ะ
เออ
ภูมิใจในศีลห้าของตัวเอง
เอาแค่ไปตรวจสอบดูเท่านั้นเองว่าไอ้เงินที่ยืมเงินส่วนตัวหรือว่าเงินทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูมหากาพย์เรื่องนี้ได้เลยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูนะครับครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สยองขวัญอีกเช่นเคยหนุ่มเนี่ยตายปริศนาแต่ว่าตรวจสอบศพที่ลอยน้ำมาโอ้โหแผลพรุนโดนแทงโดนปาดคอทั้งหมดเจ็ดแผลเอาใส่ถุงดำยัดแล้วถ่วงกับเสาปูนทิ้งแม่น้ำโขงครับ
ถุงดำลอยมา ก็คล้ายเอ ไอการมัดถุงดำเนี่ยคล้ายกับมัดหัวมัดมัดตัวมัดท้ายก็เลยคิดในใจว่าใครเล่นพิเรน เอาถุงดำ
พบกับซีนูนิว โฟอีฟโบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from ดี เอ็ม ดี Music วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Cry Flower Music
ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก เลือก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องนี้ที่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซื้อเลย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
แอลลี่ ดื่มดีมอล แล้วไปลอง
ให้ลองอะไรอีกอะ
ลองดูลองปะปะลองลองจอน ลองแก่งลองกองเอ้ยลองกลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะ ดีมอลมีประโยชน์พร้อมให้ลอง
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดีเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
เราพัฒนารองเท้าแตะเพื่อมนุษย์มาเนิ่นนานจนได้ กล้าแตะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
กาแฟกระป๋อง ดี เซเว่น หอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดเข้มข้นกลมกล่อม
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันตัวอร่อยกันทุกแก้ว
ดี เซเว่น
ดีเข้มโดน
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วหรอ เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ พร้อมสาร brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ทิวลี่บิ๊กบอม เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นหอมข้าวพองกรุบกรอบแถมคาราเมลเยิ้มๆโอ้โหกัดปุ๊บอร่อยบึ้มทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจายทิวลี่บิ๊กบอมยังมีอีกสองรส
จะเกลียด จะรักหน้าร้อนก็ซ่าด้วยกันได้ เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ จากฝูงพันธุ์ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้าห้าสิบสองแรงม้า แรงเจอร์แรงใจของผู้ใช้แรงนานสูตรใหม่ผสมแอลอาร์จีนีนสิบบาท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบปีซ้อน
เจ็ดโมงห้าสิบนาทีนะครับเห็นเป็นลักษณะถุงดำเนี่ยมัดหัวมัดขารูปร่างพอๆกับคนลอยปิ่มน้ำมาในแม่น้ำโขงนะครับคุณผู้ชมคนที่เจอยังตกใจเลยว่าใครมาเล่นพิเรนแบบนี้เออคนเขาจะเข้าใจผิดกันไปหมดแต่พอเข้าไปใกล้ๆเสร็จปุ๊บโอ้โหกลิ่นมันฉุนออก
ค่ะ
ของจริงไม่ใช่หลอกกัน
มาเลยครับ ไม่ได้หลอกเลยฮะครั้งนี้เนี่ยเปิดเข้าไปเป็นศพคนนะครับคุณผู้ชมสภาพร่างก็คือโดนฟันโดนปาดคอรวมทั่วร่างทั้งหมดเจ็ดแผลด้วยกันเอายัดใส่ถุงดำมัดหัวมัดท้ายแล้วก็ถ่วงแม่น้ำโขงกับเสาปูนด้วยครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนอย่างละเอียดเลยเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยตอนนี้อยากจะพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนครั้งนี้เหลือเชื่อครับคุณผู้ชมเพราะว่ารถบรรทุกคันเบ้อเริ่มเลยนะครับจู่ๆเนี่ยเสียหลักไปล้มทับรถอีกคนที่แล่นสวนรถอีกคันหนึ่งที่แล่นสวนมาจังหวะที่ล้มทับเนี่ยรถคันที่โดนทับนี่แบนแป๊ดยุบบุบเข้าไปแต่ข้างในคุณลุงคุณป้าคุณหลานรวมสามชีวิตรอดตายปาฏิหาริย์เลยครับ